มันก็จะเป็นเนื้อใสๆเดี๋ยวเราจะมาเอาองุ่นกันนะ เป็นองุ่นที่เจคิดว่าอร่อยมากๆเลย มันจะนิ่มๆแล้วหอมมากนะ จะเป็นองุ่นทำไวน์นะคะ นี่นะเยอะมากเลยนะคะ แล้วมันก็หอมมากด้วยนะ มันหวาน หอมมาก บอกไม่ถูกอ่ะ
Mama's gonna get some
หวานหอมค่ะ มันเป็นความที่หอม อร่อยมากค่ะ เนาะพี่ปูเนาะ
เออ
จนพี่ปูแบบต้องขอมา
เออ ปกติพี่ไม่ค่อยอยากนะ เพราะบ้านพี่เยอะไปหมดเลย แต่บ้านพี่มันไม่หวาน บ้านพี่มันเปรี้ยว บ้านนี้มันหวานนะ หวานแล้วมันหอม
ใช่แปลกอ่ะ
เออ หอมแบบเราหาซื้อไม่ได้อะ
แปลกเนาะ
ใช่
มันหวานหอมมากค่ะ
พี่ถึงบอกว่าโอ้วันนี้พี่มาดีกว่า แต่ว่ามันก็ใกล้จะวายแล้วนะ บ้านซับเป็นมากกว่าเป็นก่อนบ้านพี่เยอะเลยนะ
หวาน มันเดินหวานฉ่ำมั้ง
มันหวานฉ่ำไม่ใช่แล้วมันข้าง
โอ้ซินก็กินเหรอ ยำยำยำเลยเหรอ อยู่เลยอยู่ไรเอ๊ะ
มัน
แก่เยอะมันวายแล้ว
วายแล้วเนี่ยมันหมด
ตอนแรกกระดกมากอันนี้เอาไปแจกทุกวัน
มันหมดเวลาแล้วด้วย
นี่นะคะ สดๆ แบบนี้ต้องกินคาต้น
อนุมูลอิสระ
หวานมากเจเจ
Yeah, eat the seed, you get younger.
ว้าว
สดๆ นะคะ
เจเจลูกไม่ดำไม่หวาน
แค่ปูมั้ง
ว้าว I have to but not sweet.
I'll set you down. Hold on, Dana. Hold on, Dana. Hold on. Hold on, Dana. Hold on. Hold on, Dana. Hold on. Hold on. Now there's another house.
หวาน หอม
Yeah, don't get in the way.
หวานอร่อยจริงๆอ่ะ
หวานมากอร่อยมาก
นู่นพลัมบ้านนู้นนู่นนู่นพลัม
เออเดี๋ยวต่อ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 ได้พัม
บ้านนู้นอ่ะพลัมกับเชอรี่เชอรี่วายไปแล้ว
โอ้พัมเดี๋ยวไปต่อบ้านนู้นต่อ
ต้องลูกสีด
ต้องดำแบบดำเลยอ่ะ
Careful.
เยอะมากเลย
ำเจเจตัดลูกดำๆออกมา
ไหนล่ะ
ก็ตรงหน้าเจเจมันก็ฉ่ำอยู่นะ
ตั้งหลายลูกตัดมาสี่หลายพวงตัดเลย
แค่ปู
นี่
ตรงข้างหน้าด้วยน่ะ
ตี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 
ข้างหน้า
มันดำจนมันมองไม่เห็น
เละแล้วอ่ะ
ข้างหน้าน่ะน่ะเห็นไหมเออนั่นน่ะ
Who was that? Denise was telling me, what kid was that that had teeth when it came out?
He say his teeth, my boss, my own
หวานหอมฉ่ำ
His teeth
ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรแต่รู้ว่าหวานมากหอมจริงๆค่ะ
Six
6 months.
ดูพี่ปูนะ จะให้เห็นหนึ่งเลยพี่ปูกินเอากินเอาเลย
มันหวาน
Huh?
ทำงานทำงานทำงาน
หนูอยู่ไกลเหลือเกิน พี่ก็ไม่รู้ว่าหนูชอบกินหรือเปล่า
23, 23 pounds.
เพราะบางคนเอาไปให้เขาก็ไม่ชอบกิน
อร่อยอันนี้อร่อยจริงที่หนูกินแบบ
เขาก็บอกพี่เอาบริจาคเอาไปให้ที่ทำงานด้วยนะ พี่บอกว่าไม่รู้เขาชอบกินกันหรือเปล่า
อร่อยพี่บางคนไม่รู้
พันนี้อร่อยซับ อร่อยกว่าบ้านพี่เยอะเลย
ขึ้นเมื่อไหร่ทุกปีเดี๋ยวหนูจะมาเอาเองกับพี่ปู
ทุกปีทุกปีขึ้นทุกปีแหละปีนี้ดกมาก
เดี๋ยวเราจะมาเอาทุกปี
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ปีนี้ดกมาก
ค่ะ
ขับรถพากันมาก็ได้เจเจสองคน
ขอยัง ดูวันนี้นะคะโอ้ยพี่ปู
ใช่
ใจเต้นตุบตุบตุบบันไดมันเขย่า
อ๋อโอ
ระวัง
อ้าย
แต่ว่ามันหวานมันน่าจะหวาน
อืม
ใช่ ตรงเนี้ยหวาน
หวานมากเลย
เออ พี่ถึงได้บอกค่ะ
เอาไหมพี่กินบ้างดิหวานนะ
โคตรของโคตรหวานเลยอ่ะพอแล้ว
ตัดมาสิ กินอยู่คนเดียวแล้วแหละ
อ่ะพอแล้ว
มันลูกเดียวเนี่ยนะ
แล้วเราก็มาเอาพลัมต่อนะคะตกเต็มไปหมดเลย Do we need to ask them first?
No.
Yeah. Well, check with Mom and Dad.
นี่นี่นี่ อ่ะ อ่ะ
Okay, stand up. Oh, I think already.
Yeah, he like to say, yeah, he like to say that.
Come here.
Hide and seek.
Put in the bag. Austin?
เมื่อก่อนบ้านราคา250,000พี่ไว้จะซื้อ2018ตอนนั้นพี่เพิ่งได้เป็น full time ใหม่
หลังไหน
เนี่ยหลังเนี้ยที่มันมีสตรอเบอรี่มีเชอร์รี่นั่นน่ะเชอร์รี่เขาก็ไม่เคยกิน
ถูกมากเลยเนาะ
พี่ก็มาเก็บตลอด รอบ10 ปีอ่ะครั้งแรกที่เขาซื้อบ้านเลยแหละครบรอบ10 ปีแต่งงานพี่
อันนี้พี่ไปตากแดดแล้วทำเป็นอันนั้นได้ไหมวะ
เขาก็ซื้อได้เป็นไอ้ซ่อมเยอะเขาก็ซ่อมเยอะนะเขาก็ซ่อมไปเยอะซ่อมข้างบนข้างล่างอ่ะ
แห้งเหรอ ตอนนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ยห้า
ตอนนี้โหห้าหก
หก
พี่เมื่อที่เดือน อาทิตย์ที่เขามีงานแต่งพี่ยังพูดกับเขาเลยว่า งานแต่งน้องเขาอะ พี่ยังพูดว่า you good luck you buy that house you bought the house that
Airplane? Austin? Airplane? Yeah, there's an airplane.
เขาก็มางานพี่เรื่อยนะ
พอแล้วนะพี่จะเก็บข้างล่างแล้วพี่จะไปตากแดดด้วย
อ่า โอ้เก็บเลยเก็บเลย เก็บเลย
ข้างล่างมันจะนิ่มกว่าซับ
เก็บเลย
มันก็ข้างบนก็นิ่มเหมือนกันพี่มันได้แล้วมันสุกแล้วมันถึงหล่นเนี่ยโอ้
นี่อ่ะ เก็บแล้วเก็บแล้ว
โอ้ my head.
พี่ว่าพี่เก็บข้างล่างดีกว่าว่าดูลูกมัน
They call me honey
JJ.
It's okay, it's okay.
monkey ลพบุรี
Okay.
They call me monkey ลพบุรี
I clean yellow. <laughs> พี่ปูว่าจะเก็บไปทำอบแห้งนะคะ
โอ้ my god หล่น ดึงแล้วมันไอ้นี่มันสะเทือน
No, oh no, I don't have it.
เออถ้าอบแห้งคงจะหวานเนาะพี่เนาะ พี่ลองดิ
น่าพี่ปูไม่ต้องเอาแบบว่าสุกมากก็ได้ให้มันเปรี้ยวๆหวานๆน่ะ
มันจะแห้งเร็วไหมพี่กลัวมันจะแห้งช้านะสิ
Uh-oh.
มีอยู่ปีที่แล้วมันไม่เป็นลูกนะ มันจะ สลับ
Here, you want this one to give to Dad?
เออเออใช่ใช่เห็น
เออปีที่แล้วไม่มีลูกเลยนะ
ใช่ ปีแล้วหนูไปฟาร์มก็ไม่มี
เออเคนบอกพี่อยู่ มันจะสลับปีหนึ่ง
มันสลับใช่ไหม
โอ้ยปีนี้เสียดายจังเลยหนูไม่ได้ไปฟาร์มที่ฟาร์มอร่อยมาก หนูก็นึกว่าไม่มีแล้ว หนูไปปีที่แล้วที่ฟาร์มมันไม่มีเลย
I'm gonna get this one.
โอ้โอ้โอ้หล่นหล่น
Tore old garage down there.
ใช่พี่ ถ้าเอาไปอย่างเงี้ยมันก็จะแบบฉ่ำ
ใช่
โอ้โอ้
ลูกนิ่มๆ
อ๋อหล่นอีกแล้ว
ๆ เก็บเร็วเก็บเร็วเอาสิ
To be on his own, but
เก็บเก็บเก็บ
นั่งอยู่กิ่งเดียวก็เต็มเลย
เก็บเร็วเก็บเร็ว นี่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 เร็ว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 
บันไดมาทางนี้
เก็บอ่ะเก็บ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 
Power and water over there.
Well, the electricity's in on the wall.
สามีหนูเอากระไดมาก็ไม่ได้ใช้
Yeah, the garage, but
เอาในถุงอยู่ไหนเอาซินครับใส่ถุงเร็ว ถุงอยู่นี่เอาซิน
อันนี้มา
เอาซิน ใส่ถุงเร็ว
หมดเวลาแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ไปทำไอ้เนี่ยตากแห้งไอ้อบมีเครื่องอบเนี่ย
โอ้ดูดูลูกเจเจสะกิดพี่เว้ย สะกิดเจเจดูลูก
ไปเก็บสิ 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 เก็บให้ดาดาด้วย ไปเก็บเร็ว นี่ อันนี้คือคนไม่อยากได้นะคะ โอ้ยไม่อยากได้เลย ไม่อยากได้เลย ดู
ก็พี่ได้ไอเดียไง
<laughs> ถึงมาเลยเลย
เออพี่จะลองดูว่ามัน
นี่แอปเปิลจิ๋วนะคะ ดู ดกมากเลย นี่ นี่นะคะ ดูนะ นี่ ดกมากเลยนะคะ นี่โอ้แอปเปิลน้อย มันก็จะเป็นเนื้อทรายๆหน่อยนะคะ